ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม RPM Auto วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องบินแห่งอนาคตที่น่าตื่นเต้นที่สุดลำหนึ่งที่กำลังจะเปิดตัวในปี 2026 นั่นก็คือ Thunder Falcon หรือที่หลายคนเริ่มเรียกกันว่า เหยี่ยวสายฟ้า เครื่องบินลำนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะสำหรับบินบนฟ้าเท่านั้น แต่มันคือการก้าวข้ามขีดจำกัดของเทคโนโลยีการบินในแบบที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน Thunder Falcon ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดาแต่มันคือผลลัพธ์จากการวิจัยลับสุดยอดที่กินเวลาหลายปี เป็นความร่วมมือระหว่างวิศวกรการบินระดับโลก นักออกแบบด้านอากาศพลศาสตร์และกลยุทธ์ทางการทหารขั้นสูงทุกเส้นสายทุกชิ้นส่วนของมันถูกออกแบบมาเพื่อจุดประสงค์เดียว คือการครอบครองน่านฟ้า ดีไซน์ของ Thunder Falcon ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหยี่ยวสายฟ้า ซึ่งเป็นนกนักล่าที่สามารถโฉบลงจากฟ้าด้วยความเร็วสูงและแม่นยำ ตัวเครื่องบินใช้โครงสร้างปีกแบบไฮบริดที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแรงของเครื่องบินรบ กับความคล่องตัวของเครื่องบินลาดตระเวนล่องหน ปีกสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบกลางอากาศเพื่อเพิ่มเสถียรภาพและความคล่องแคล่วในการบิน เส้นสายทั้งหมดไม่มีส่วนใดที่เป็นของตกแต่ง ทุกจุดมีหน้าที่ทางอากาศพลศาสตร์ เพื่อให้ Thunder Falcon เหนือกว่าทุกลำที่เคยมีมา สิ่งที่ทำให้ Thunder Falcon โดดเด่นที่สุดคือระบบขับเคลื่อนที่อยู่ภายใน มีข่าวลือว่าเครื่องยนต์นี้ใช้เทคโนโลยี Scramjet และระบบเปลี่ยนโหมดเครื่องยนต์แบบแปรผัน ซึ่งสามารถสลับระหว่างโหมดเทอร์โบเจ็ตสำหรับการบินขึ้นโหมด ramjet สำหรับการบินเร็วเหนือเสียงและโหมด scramjet สำหรับการพุ่งทะยานในระดับไฮเปอร์โซนิกความเร็วสูงสุดที่คาดการไว้อาจเกินแมค 5 หรือ 5 เท่าของความเร็วเสียง ซึ่งหมายความว่ามันสามารถเดินทางข้ามทวีปได้ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง วัสดุที่ใช้สร้าง Thunder Falcon ยังถูกปกปิดเป็นความลับแต่คาดว่ามันใช้วัสดุนาโนขั้นสูง ที่สามารถทนความร้อนสูงลดแรงต้าน และซ่อมแซมตัวเองจากความเสียหายเล็กน้อยระหว่างบินได้ โครงสร้างภายนอกยังเคลือบด้วยวัสดุล่องหนแบบเปลี่ยนแปลงได้ ที่สามารถปรับค่าการสะท้อนคลื่นเรดาร์เพื่อหลบหลีกการตรวจจับจากระบบเรดาร์หลากหลายชนิด เมื่อมองเข้าไปในห้องนักบินจะพบกับระบบควบคุมที่ล้ำหน้ากว่าสิ่งใด นักบินจะสวมหมวกนิรภัยแบบอ่านค่าประสาท ที่สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของศีรษะ ดวงตา และแม้แต่ความคิดเพื่อสั่งการเครื่องบินโดยตรงแทนที่จะมีหน้าจอ HUD แบบเดิมระบบทั้งหมดจะแสดงผลผ่านภาพเสมือนจริงตรงเข้าสู่การมองเห็นของนักบิน ระบบ AI ภายในยังสามารถคาดการณ์การเคลื่อนไหวล่วงหน้า และช่วยให้การบินในสภาพสุดขีดเป็นไปได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้น แต่ Thunder Falcon ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินสำหรับการรบหรือการสอดแนมเท่านั้น มันเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมการบินและความมั่นคงของโลก ถ้าเครื่องบินลำนี้ตกไปอยู่ในมือของประเทศใดประเทศหนึ่ง ความสมดุลของพลังในโลกอาจเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องบินลำนี้จึงถูกเก็บเป็นความลับมาโดยตลอด มีรายงานว่า Thunder Falcon จะสามารถบินอัตโนมัติได้เต็มรูปแบบ เชื่อมต่อกับฝูงโดรนแบบสั่งการร่วม และปฏิบัติภารกิจลึกโดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องบินสนับสนุนอื่นๆ ระบบเซ็นเซอร์ภายในล้ำหน้าจนถึงระดับสามารถตรวจจับเป้าหมายผ่านคลื่นเรดาร์ความละเอียดสูง ใช้เลเซอร์ในการชี้เป้าและอาจสื่อสารด้วยเทคโนโลยีควอนตัม ซึ่งปลอดภัยและไม่มีการหน่วงเวลาแม้อยู่ห่างกันข้ามโลก นอกจากนี้ยังมีการคาดเดาว่า Thunder Falcon อาจติดตั้งอาวุธพลังงานตรงเช่นเลเซอร์ที่สามารถทำลายระบบนำวิถีของขีปนาวุธศัตรูได้กลางอากาศ และสามารถต่อสู้ในระดับที่เครื่องบินทั่วไปไม่อาจทำได้ ที่สำคัญคือมันยังสามารถป้องกันตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ปล่อยสัญญาณรบกวนโดยไม่มีการปล่อยควันหรือความร้อนให้ตรวจจับ และหายไปจากเรดาร์ในพริบตา Thunder Falcon จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือการประกาศศักดา มันคือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่เทคโนโลยี ความเร็วและความลับถูกรวมเข้าไว้ในสิ่งเดียวกัน หลายคนเชื่อว่ามันจะเป็นรากฐานของยุทธศาสตร์การบินรูปแบบใหม่ ที่จะเปลี่ยนวิธีการป้องกันประเทศไปตลอดกาล ถ้าคุณหลงใหลในเทคโนโลยีแห่งอนาคต ชื่นชอบเครื่องจักรกลล้ำยุคและอยากเห็นว่าการบินจะก้าวไปไกลแค่ไหน Thunder Falcon คือสิ่งที่คุณไม่ควรพลาดกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง RPM AUTO เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่เกี่ยวกับเครื่องยนต์และยานยนต์ที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก แล้วพบกันในคลิปหน้า อย่าลืมบินให้เร็วและคิดให้ไกล